ในครั้งที่แล้วเนี่ยเราพูดถึงการตอบสนองต่อสิ่งเร้าแล้วก็ฮอร์โมนของพืชไปใช่ไหมครับ วันนี้เราจะขยับมาที่อีกเรื่องหนึ่งของพืชนั่นก็คือเรื่องของการสืบพันธุ์ของพืชดอก มันจะมีเนื้อหาอะไรบ้างเรามาดูกันนะครับสำหรับ outline ในเรื่องนี้ใน episode คลิปนี้นะจะพูดถึงหน้าตาของดอกว่าเป็นอย่างไร ดอกมีกี่ประเภท แล้วก็เกสรเพศผู้และก็เพศเมียทีนี้เรามาเริ่มกันที่หน้าตาของดอกกันทุกคน ดอกเนี่ยโดยปกติมันจะประกอบไปด้วยโครงสร้างประมาณสักประมาณ สี่ องค์ประกอบหลัก อันแรกคือกลีบเลี้ยงอยู่ด้านนอกสุดใช่ไหมขยับมาที่กลีบดอก บริเวณที่เป็นสตาเมนเราเรียกมันว่าเกสรเพศผู้ แล้วก็ตรงใจกลางของดอกเนี่ยเราเรียกมันว่าเกสรเพศเมียหรือว่า pistil นั่นเอง พอเราเข้าใจแล้วว่าโครงสร้างพื้นฐานของดอกใช่ไหมมันประกอบไปด้วย สี่ อันใช่ปะพี่หมาเน้นอีกรอบหนึ่งคือกลีบเลี้ยงกลีบดอกเกสรเพศผู้แล้วก็เกสรเพศเมียจึงพาเราไปถึงประเด็นที่สองหรือว่าไอเดียที่สองของเรานั่นก็คือเรื่องของประเภทของดอก อันนี้น่าจะเป็นความรู้เดิมที่ทุกคนน่าจะพอรู้อยู่แล้วถูกไหมว่าไอ้ดอกเนี่ยมันสามารถที่จะแบ่งเป็นสองประเภท ประเภทที่หนึ่งคือดอกสมบูรณ์ก็คือ complete flower ดอกลักษณะนี้นะครับมันก็จะพบองค์ประกอบทั้งสี่อันเลย ไม่ว่าจะเป็นกลีบเลี้ยงกลีบดอกเกสรเพศผู้แล้วก็เกสรเพศเมีย ในขณะที่ถ้าเป็นดอกไม่สมบูรณ์ หรือว่า incomplete flower เนี่ยอันเนี้ยมันก็จะสามารถแบ่งแยกย่อยได้อีกหลายกรณีคือเป็นดอกที่สมบูรณ์เพศกับดอกไม่สมบูรณ์เพศ ประเด็นก็คือว่าเราจะจำมันหรือว่าจะเข้าใจมันยังไงใช่ไหมครับ อาจจะง่ายๆก็คือว่าถ้าเป็นดอกสมบูรณ์ก็มีทั้ง A B C D เลย ถ้าเป็นดอกไม่สมบูรณ์ก็จะไม่ครบองค์ประกอบ สี่ ตัวนี้ โดยที่ถ้าเป็นดอกสมบูรณ์เพศเนี่ยหมายความว่าจะต้องมี C กับ D และถ้าเป็นดอกไม่สมบูรณ์เพศก็คือมี C กับ D แหละ แต่ก็ต้องเลือกว่าจะมีตัวไหนนั่นเองจบแล้วทุกคนสำหรับประเภทของดอกรวดเร็วฉับไว ทีนี้เรามาต่อกันในหัวข้อรองสุดท้ายคือเกสรเพศผู้ มันจะเริ่มยากแล้วนะครับสำหรับเกสรเพศผู้เนี่ยเราก็จะดึงโครงสร้างที่เป็นโครงสร้าง D-doc หรือว่าสตาเมนมาดูกัน พี่หมาวาดแบบนี้แล้วก็ทำการผ่ามันเราจะพบว่าข้างในเนี่ยมันจะเป็นกระเปาะกระเปาะแบบนี้ แล้วมันก็จะเก็บตัวเซลล์ตั้งต้นที่จะสร้างเจ้าเกสรเพศผู้ขึ้นมา แล้วมาดูกันว่าเป็นอะไรนะครับสำหรับไอ้กล่องอันที่เป็นคล้ายๆกับเป็นถ้วยใช่ไหมเราเรียกมันว่าอับเรนูหรือว่า anther ส่วนที่เป็นก้านยาวๆที่ใช้ยื่นอับเรนูเนี่ยเราเรียกมันว่าก้านชูอับเรนู ภาษาอังกฤษใช้คำว่า filament อันนี้เป็นองค์ประกอบภายนอกนะครับ ส่วนที่เราสนใจมันจริงๆ คือเซลล์ที่อยู่ด้านในที่เป็นเซลล์ต้นกำเนิดของเจ้าเรนูของเรา ทีนี้ถ้าเราหยิบมาสักหนึ่งเซลล์เนี่ยเราจะพบว่าไอ้เซลล์ตัวนั้นน่ะมันมีชื่อว่า microspore mother cell ชื่อมันบอกอยู่แล้วว่าเป็นเซลล์เริ่มแรกเซลล์ต้นกำเนิดเขาเลยใช้คำว่า mother cell มีสารพันธุกรรมเป็น สอง เอ็น นั่นก็คือ diploid มันจะเกิดการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสเพื่อที่จะสร้างเซลล์สืบพันธุ์ใช่ไหมตรงเนี้ยมันก็จะได้เป็นไมโครสปอร์ชื่อเริ่มคุ้นๆและไมโครสปอร์บอกว่ามันมีขนาดเล็ก มากๆ จากนั้นไมโครสปอร์จะเกิดการแบ่งเซลล์ไมโทซิสนะทุกคนจนกลายร่างเป็นโพเลน เจ้าโพเลนเนี่ยแหละคือสิ่งที่เราเรียกว่าเกสรเพศผู้หรือว่าอับเรนูนั่นเอง โดยสรุปแล้วนะครับก็คือมันตั้งต้นจาก mother cell แล้วก็เกิดการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสกลายเป็นไมโครสปอร์แล้วก็แบ่งไมโทซิสอีกรอบหนึ่งจนกลายเป็นโพเลน ประเด็นสำคัญอยู่ตรงไหนอยู่ตรงโพเลนนั่นเอง สังเกตนะทุกคนคือจากไมโครสปอร์เนี่ยมันแบ่งกลายเป็นโพเลนผ่านกระบวนการที่เรียกว่าไมโทซิสใช่ไหมแสดงว่าในนั้นเนี่ยมันจะต้องมีเซลล์สองเซลล์เดี๋ยวรอพี่หมาวาดภาพแป๊บหนึ่งนะครับเจ้าไมโครสปอร์ที่มันแบ่งไมโทซิสเนี่ยมันจะกลายเป็นโพเลนโดยที่ข้างในโพเลนเนี่ยจะมีจะมีส่วนประกอบหลักๆอยู่ด้วยกันทั้งหมดสองส่วนนะครับเพื่อที่จะใช้ในการปฏิสนธิระหว่างเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้กับเซลล์สืบพันธุ์เพศเมียของต้นพืชนั่นเองนะครับสองส่วนนี้ส่วนแรกเราเรียกมันว่า generative nucleus แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเราเรียกมันว่า tube nucleus สองส่วนนี้มีลักษณะแล้วก็มีความสำคัญอย่างไรเดี๋ยวเราไปเจอกันในคลิปหน้านะครับณตอนนี้เอาแค่นี้ก่อนสำหรับเกสรเพศผู้ทุกคนทีนี้เหลืออีกแค่ส่วนสุดท้ายจะเป็นเรื่องของเกสรเพศเมียนะครับเดี๋ยวพี่หมาลบนิดนึงแล้วก็เหลือไว้เฉพาะประเด็นสำคัญแล้วก็ใครจะเอาไปทบทวนอีกรอบหนึ่งก็สามารถที่จะแคปหน้าจอแล้วก็เอาไปทบทวนด้วยตัวเองได้เลยดีไหมดีเป็นไงล่ะอ่ะเดี๋ยวเราให้พักหายใจกันสักเล็กน้อยแล้วมาต่อกันในหัวข้อสุดท้ายนั่นก็คือเกสรเพศเมียนะครับสำหรับเกสรเพศเมียเนี่ยมันก็จะมีความยากกว่าเกสรเพศผู้นิดนึงเรามาลุยกันเลยพี่หมาเขียนเร็วๆสิอ๋อต้องแก้อีกอ่ะโอ้เพื่อความเป็นระบงเป็นระเบียบเนาะเนาะหมาเนาะอ่ะทุกคนรอหมานิดนึงแล้วใครที่อยากให้พวกเราทำต่อไปเรื่อยๆนะครับก็อย่าลืมสมัครเป็น member เพื่อที่จะเปลี่ยนจากร่างมนุษย์กลายเป็นหมาหมาแบบพวกเราถ้าพร้อมแล้วก็เดี๋ยวเราไปที่หัวข้อสุดท้ายกันนั่นก็คือเรื่องของเกสรเพศเมียหรือว่า pistil นั่นเองหมาโอเคมาแล้วหมาเอ้ยลุยกันสำหรับเกสรเพศเมียนะครับ pistil เนี่ยเราก็จะเอาโครงสร้างที่เป็นโครงสร้าง C cat หยิบเข้ามาแล้วก็มาดูซิว่าภายในมันเนี่ยมีองค์ประกอบเป็นอะไรบ้างนะครับ โอ้ยต้องรอหมาวาดอีกแล้วหมาจ๋าหมามาแล้วหมาวาดอย่างรวดเร็วแล้วนะครับทุกคนทีนี้เราได้เกสรเพศเมียออกมาแล้วนะครับดึงมันออกมาแบบนี้แล้วก็มาชี้องค์ประกอบภายนอกกันก่อนแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในของมันนะครับสำหรับองค์ประกอบภายนอกของเขานะครับด้านบนสุดเลยเราจะเรียกมันว่าสติกมาบริเวณนี้เนี่ยเป็นของเหลวหนืดๆเอาไว้ดักจับเกสรเพศผู้ที่จะลอยตามมาในอากาศหรือว่ามีแมลงพามานะครับส่วนที่เป็นก้านเราเรียกมันว่าไตแล้วก็ส่วนที่เป็นกลมๆด้านล่างเราเรียกมันว่ารังไข่หรือว่า ovary นะครับส่วนที่เราสนใจอยู่ตรงไหนอยู่ตรง ovary ทุกคนสำหรับรังไข่เนี่ยถ้าเราผ่าออกไปใช่ไหมผ่าเข้าไปเราจะเจอกับโครงสร้างอีกโครงสร้างหนึ่งที่เรียกว่า ovule ซึ่งภายในโอวูเนี่ยแหละทุกคนมันจะมีเซลล์ต้นกำเนิดเพื่อที่จะสร้างเป็นเซลล์สืบพันธุ์ของเพศเมียของพืชนั่นเองนะครับ เรามาดูกันว่ามันเริ่มต้นมีที่มาที่ไปจนกลายเป็นเซลล์ไข่ได้อย่างไรนะครับ มันจะตั้งต้นคล้ายๆกับการสร้างเซลล์สืบพันธุ์ของเพศผู้นะครับ เมื่อกี้เป็นไมโครสปอร์ใช่ไหม ถ้าเป็นเพศเมียจะใช้คำว่า megaspore mother cell megaspore หมายถึงว่ามันเป็นเซลล์ที่มีขนาดใหญ่เมื่อเปรียบเทียบกับไมโครสปอร์นะครับ จากหมายเลขหนึ่งเนี่ยจะทำการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสและได้เซลล์ออกมาที่มีชื่อว่าเมกะสปอร์นะครับ เนื่องจากว่ามันแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสสารพันธุกรรมมันเลยลดลงครึ่งหนึ่งจาก diploid ที่เป็น สอง เอ็น ก็จะเหลือแค่ haploid ที่เป็น N เดียว โดยภาพรวมแล้วเนี่ยไมโอซิสมันคือการแบ่งเซลล์จากหนึ่งเซลล์ได้เป็นสี่เซลล์ใช่ไหม และพืชเนี่ยมันก็จะหยิบมาแค่เซลล์เดียวทุกคนที่เป็นเมกะสปอร์แล้วนะครับมาพัฒนาต่อ เจ้าเมกะสปอร์เนี่ยจะเกิดการแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสนะอีกทั้งหมด สาม ครั้ง เพื่อที่จะฟอร์มรูปร่างเป็นโครงสร้างที่เรียกว่าถุง embryo ออกมา เจ้าถุง embryo เนี่ยนะครับเป็นโครงสร้างที่มันใช้ในการสืบพันธุ์ละนะครับทีนี้เรามาดูโครงสร้างภายในของ embryo sac หรือว่าถุง embryo กันว่ามีลักษณะอย่างไร เมื่อกี้ต้องเกริ่นว่าจากเมกะสปอร์ใช่ไหมแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสสามครั้ง เพราะฉะนั้นจะได้นิวเคลียสออกมาทั้งหมด แปด นิวเคลียสด้วยกันถูกปะก็คือ แปด เซลล์ใช่ไหมแต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันสร้างเซลล์ออกมาแค่ เจ็ด เซลล์ทุกคนเผอิญมันมีเซลล์หนึ่งที่มี สอง นิวเคลียสเรามาดูกันว่าไอ้เจ้าโครงสร้างเนี้ยถุง embryo เนี่ยมันประกอบไปด้วยเซลล์อะไรบ้างนะครับพี่หมาใช้สีในการแยกความแตกต่างนะครับจะมีทั้งสีแดงสีเขียวสีฟ้าแล้วก็สีออกชมพูชมพูม่วงๆนิดหนึ่งเรามาดูกันส่วนที่สำคัญจริงๆคือส่วนที่เป็นสีเขียวมันคือเซลล์สืบพันธุ์เพศเมียนั่นก็คือเซลล์ไข่นะครับ egg cell ทุกคนข้างๆเซลล์ไข่เนี่ยจะมีเซลล์อีกสองเซลล์เซลล์สองเซลล์นี้เรียกว่า synergid cell ทีนี้มีอะไรอีกไปดูไอ้ตรงสีฟ้าๆที่หน้าตาคล้ายๆกับหน้าคนทุกคนหลังจากที่เรารู้แล้วว่าโอเคมี egg cell มี synergid นะครับส่วนที่เป็นตรงกลางสีฟ้าเราเรียกมันว่า polar nuclei นะครับแล้วก็ด้านบนที่มีอยู่สามเซลล์เราเรียกมันว่า antipodal นั่นเองตรงเนี้ยเจ้าเจ็ดเซลล์ตรงเนี้ยนะครับที่มีแปดนิวเคลียสโดยรวมๆแล้วเนี่ยเราเรียกมันว่าถุง embryo นั่นเองนะครับเป็นอันจบปิ้งแล้วสำหรับเกสรเพศเมียทีนี้ประเด็นสำคัญที่จะต่อไปก็คืออะไรคือเรื่องของการปฏิสนธิของพืชนั่นเองซึ่งเดี๋ยวเราจะมาคุยกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้พี่หมาคิดว่าพี่หมาจะต้องร่ำลาไปก่อนแล้วแล้วก็อย่าลืมนะครับอยากให้มันเป็นแก๊งหมามาด้วยกันมากๆเลยทุกคนลองเปลี่ยนร่างจากเป็นมนุษย์กลายเป็นหมามาเหมือนพวกเรากันนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปหน้าไปแล้วทุกคนอย่าลืมกด subscribe และก็ member นะแต่ถ้าดีก็ superthanks ด้วยจะขอบคุณมากบ๊ายบายและเดี๋ยวพี่หมาจะเซฟสรุปนี้เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ให้นะครับจะได้เผื่อใช้ในการเตรียมสอบกันไปละ